สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังนักลงทุนนะคะ กลับมาในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็สบายๆกันแล้วกัน ถึงแม้ว่าตลาดจะตกกันนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันละ สิบ จุด สิบ จุดนะคะ ก็ ยี่สิบ จุดแล้วนะคะ ก็เลยทำให้กระทิงในรอบนี้เองนะคะ ล้มไปหน่อยหนึ่งนะคะ กระทิงล้มเพื่อรอวันลุก เราจะลุกกันแบบไหน เดี๋ยวเราก็ว่ากันนะคะ คุณผู้ฟังค่ะค่ะ วันนี้ก็ดิฉันนะคะ ม่อนณัฐกานต์นะคะ ก็จะมาพูดคุยนะคะ กับคุณนิพนธ์ สนประสิทธิ์นะคะ หรือ กรรมการผู้จัดการจากสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนนะคะ ก็จะพูดคุยกันตลอดทั้ง รายการนะคะ สำหรับคุณนิพนธ์ในสัปดาห์นี้ ก็จะเต็มจัดเต็มจัดเต็มอีกละ พูดจาไม่ชัดเลยจัดเต็มนะคะ <laughs> สำหรับช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเองนะต้องถือว่าเป็นเดือน Go Away in May หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ว่าสัปดาห์นี้จะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังนักลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเห็นหน้าเห็นตากันชัดนะคะใน เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังผ่านวิทยุในตอนช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็สามารถที่จะฟังได้นะคะ ท่านที่เดินทางไปไหนอยู่บนรถนะคะ ก็เดินทางให้ปลอดภัยนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ได้เดินทางไปไหนแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็อยากเห็นใบหน้าของดิฉันนะคะ กับใบหน้าของพี่นิพนธ์ค่ะ แล้วก็จะเต็มสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ค่ะ พี่ก็ต้องบอกได้ว่า นักลงทุนนะคะ กระจองงอแงนะคะ น้ำตาไหล
ครับ
ท่วมพอร์ต
ครับ
น้ำตาไหลท่วมพอร์ต
ครับ
จะทำให้น้ำตาแห้งหายจากพอร์ต
ครับจริงๆหุ้นเนี่ยนะฮะหุ้นมันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่เราส่วนใหญ่เราไปมุ่งที่เซ็ตนะฮะ ว่าเซ็ตเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเซ็ตจะขึ้นจะลงเนี่ยเราคงรวยนะฮะ
ค่ะ
แต่ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันสลับซับซ้อนเกินไปที่จะไปวิเคราะห์เซ็ตเราเล่นหุ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมจะพูดคำนี้มาประมาณสามปีแล้วว่าถ้าคุณจะวิเคราะห์เซ็ตเนี่ยคุณเล่นทีเฟกนะไม่เกี่ยวกับหุ้นนะ
ค่ะ
หุ้นเนี่ยมันต้องแยกเป็นเป็น เป็นรายตัวรายกลุ่มไปนะฮะ
ค่ะ
แยกเนี่ยมันไม่ใช่แยกว่ามันอยู่กลุ่มน้ำมันกลุ่มธนาคารหรือว่า
อืม
กลุ่มสื่อสารไม่ใช่มันต้องแยกเป็นหุ้นอันนี้เป็นหุ้นอ่าเขาเรียกหุ้นพื้นฐานนะครับ หุ้นเก็งกำไรหุ้น หุ้นเขาเรียกหุ้น X นะครับ
ค่ะ
ต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราเราเข้ามาในตลาดแล้วความรู้เรายังไม่เพียงพอนะก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับ
อ่า
โดยปกติแล้วนะนักลงทุนรายย่อยชอบชอบเล่นหุ้นเล่นหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดเล็กนะ
เรียกเบี้ยน้อยหอยน้อย
นะครับ
ไม่มีตังค์
อ่าคือคิดว่าถ้ามีเงินน้อยต้องเล่นหุ้นตัวเล็กนะฮะเพราะว่ามันมีสเปซเยอะนะฮะคิดว่าการเก็งกำไรแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ย มีเงินโตขึ้นมาเหมือนที่เขาเขียนหนังสือขายกันนะครับเขาแบบจัดสัมมนากันนะครับว่าเราต้องเทรดนู่นเทรดนี่ถึงจะรวยนะฮะแนวแนวนั้นนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะในโลกของความเป็นจริงนะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับเขาเรียกเขาเรียกนายทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุนนิยมเนี่ยเขาแพ้ไม่ได้หรอกถ้าเขาแพ้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็คือบ่อนมันเลิกนะฮะ
อืม ค่ะ
โดยหลักก็คือว่าเราต้องเดินตามเดินตามรอยของ ของคนที่เป็นเจ้าแหละนะครับ
อ๋อค่ะ
เราเราถึงจะสามารถรอดได้นะครับ ซึ่งโดยจริงๆเราก็เตือนมานานแล้วนะครับในเรื่องของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยว่ารอบนี้ขาขึ้นของมันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นจริงจังเลยหรอกมันเป็นการ rebound นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเริ่มมีอาการโดยเฉพาะพอเริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการลงนะฮะทำนองนั้นคือ คือข่าวมันหมดแล้วมันก็จะเริ่มลงนะฮะ
ค่ะ
ประกาศผลการงานเสร็จมันก็จะเริ่มลงนะครับ ซึ่งการลงรอบนี้เราก็คิดว่ามันยังไม่ได้ลงลึกหรอกนะครับเพราะว่าในสัญญาณทางเทคนิคมันลงมาจน อาร์ เอส ไอ อยู่ที่แถวสามสิบเอ็ดเนี่ยมันก็เข้าใกล้เขต
ค่ะ
oversold แล้วนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเซ็ตเข้าเขต oversold เนี่ยมันก็จะมีการ rebound เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เซ็ตรอบนี้ลงมาจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับลงมาเราก็คาดว่าแถวๆสัก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแหละลงมาสักร้อยจุดเนี่ยเข้าเขต oversold แล้วมันก็จะมีการ rebound นะฮะแต่การที่หุ้นลงมาได้ขนาดนี้หรือเราทดสอบไปในสัปดาห์หน้าถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับปิดต่ำกว่าเนี่ยมันก็จะยืนยันการลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือตลาดหุ้นมันยืนยันการลงเมื่อมันมันหลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มันก็มีเป้าหมายในการลงของมันแหละนะครับเนื่องจากการขึ้นของเซ็ตเนี่ยมันไม่ได้ทำเข้าตามทฤษฎีของเรามันไม่ทำ
ค่ะ
higher high มันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะฮะเป็นเวลามานานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องปรับฐานลงมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งในภาพตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพยายามที่จะบอกนักลงทุนบอกว่า หุ้นเนี่ยพยายามหาหุ้นหลบภัยนะนะฮะ
ค่ะ
หุ้นหลบภัยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนไม่เยอะแต่เราจะเห็นว่าเราแนะนำให้ซื้อ บี ดี เอ็ม เอส แถว ยี่สิบจุดสี่ นะครับเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
วันพฤหัสก็ลงไป ยี่สิบจุดหนึ่ง นะฮะมันก็ขึ้นมาปิด ยี่สิบจุดเจ็ด เห็นไหมครับมันเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าหุ้นหลบภัยนะฮะ
อืม ค่ะ
มันก็จะไม่ลงแล้วมันยังขึ้นได้ด้วยนะครับหรือหุ้นโรงไฟฟ้าแล้วก็บอกว่า
เออ
ซี เค พี นะแถวสามบาทนะครับหรือบ้านปูพาวเวอร์แถวยี่สิบสี่ก็หลุดมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ บี ซีพี
ค่ะ
จี ก็ สิบสองบาทห้าสิบ หุ้นแบบนี้มันสามารถที่จะเข้าไปซื้อลงทุนได้นะครับเพราะมันเป็นหุ้นที่เขาเรียกหุ้น
ค่ะ
defensive มันไม่เกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจหรือการขึ้นลงของตลาดเท่าไหร่หรอกนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
คือคือคือเรียกว่าซื้อติดได้ซื้อแล้วก็ติดได้ไปเป็นหุ้นที่มีอนาคตดีว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
ในในในตลาดหุ้นมันมีหลายรูปแบบมากแต่นักลงทุนรายย่อยอ่ะไม่ชอบหรอกนักลงทุนรายย่อยจะไปชอบหุ้นหุ้นอ่า หุ้นที่อ่ามันค่อนข้างที่จะหวือหวาแล้วไอ้ความสำคัญกันนะที่ที่โดนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ที่มันโดนเนี่ยมันเกิดจากอันนี้ผมต้องถือว่าเป็นเป็นอุทาหรณ์ของตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะ
ค่ะ
คือการการเล่น future เนี่ยนะครับ future เนี่ย วันหนึ่งเมื่อเล่น
ค่ะ
future ไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดไม่มี volume ขึ้นมานะฮะ
อืม ค่ะ
ตัวของตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็นคนกำหนดว่าหุ้นตัวไหนที่มี future เขาก็จะกำหนดไปเขาก็จะดูตามสภาพคล่องนะครับ นะครับสภาพของของหุ้นตัวนั้นแล้วก็มันก็มีเล่นเอ่อเขาเรียก single stock future ได้ประมาณสักเกือบเก้าสิบตัวนะฮะ
ค่ะ
พอเล่นไปมันก็เกิดปัญหาว่ามันไม่มี bid offer นะครับของตัว
ค่ะ
future เขาก็แก้มาเป็น block trade
อา ใชๆ
นะครับแต่เพ่ราะว่าไอ้ block trade เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวการที่ทำให้เกิดปัญหาในการเกิดขึ้นรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือคือ block trade เนี่ยความหมายของมันก็คือ super margin ปกติหุ้นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยหุ้นในหุ้นในตลาดบ้านเราเนี่ยเขามีระบบ margin อยู่แล้วคือคืออ่า margin ขั้นต่ำสุดนะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออย่างน้อยต้องวาง
ค่ะ
margin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่คุณจะซื้อนะครับเขาเรียก credit balance แต่ละพูดระบบ margin ก็คือเอาละคุณมีเงินห้าสิบคุณซื้อหุ้นได้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่พอ
ค่ะ
block trade มาเนี่ยมันเหมือนกับไปเลี่ยงกฎนะฮะคือวางเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะซื้อหุ้นได้ร้อยหนึ่งเขาเรียก super margin
ค่ะ
นะครับคราวนี้ถ้ามันเกิดในหุ้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยปัญหามันจะไม่เกิด
อา
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่มันค่อยๆขึ้นค่อยๆลงมันจะไม่ฟอ นะครับแต่หุ้นขนาดเล็กเนี่ยนะครับเอาแค่ margin อย่างเดียวเวลามัน force sell กันเนี่ยมันก็ลงแบบว่าลงบางทีสามฟอร์ยังไม่จบเลยนะฮะ
แบบเอิร์ธเนาะ
พอมันเป็นเป็น super margin เนี่ยนะครับมันวาง
อืม
margin สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณคิดดูว่ามันจะลงขนาดไหนล่ะ
อืม ร้อย
นะครับ ใช่มันวางแค่สิบอะนะฮะแค่มันลงมาไม่กี่ช่องเนี่ยมันก็เริ่ม call margin เริ่ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
force sell นะครับ
เปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมต้องบอกไปถึงตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า ไอ้เครื่องมือทางทั้งหมดเครื่องมือที่เราออกมาเนี่ยคือมันช่วยนะฮะมันต้องเข้ามาช่วยนะครับให้เรื่องของการ hedging นะครับให้เกิดอะไรประสิทธิภาพของตลาดแต่ปรากฏว่า คุณเอาไปใช้กับหุ้นผิดประเภทไง
ใช่หุ้น
คือคุณเอาไปใช้กับหุ้นขนาดเล็กไง
อ๋อ
ที่มันไม่มีแรงรับอ่ะมันคือหุ้นมันหวือหวาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เวลาถูก force sell แล้วมันไม่มีแรงรับใครจะไปรับ
อืม
นะ ผมถามว่าเจ้าของหุ้นเขาไปรับก็จะรับได้ยังไง
อืม
แต่ถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับปตทนะครับ บี บี แอล เค แบงก์ เอส ซี บี พวกเนี้ยสถาบันเขาถืออยู่อ่ะมันลงมาแรงๆพอร์ตเขาเสียหายเขาก็เข้าไปรับไม่ให้มันลง
ค่ะ
แต่หุ้นหุ้นที่เป็นหุ้นแบบขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องขอกันเลยแหละว่าถอดออกได้ไหมนะครับไม่ต้องให้มันมี single stock หรอกนะครับคือมันไม่ work ก็อย่าไปแก้ปัญหาโดยโดยเป็นการเลี่ยง margin เป็น super margin เพราะความเสียหายมันจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง
อืม
สุดท้ายเนี่ยถ้าทำกันเยอะๆนะฮะ เราเข้าใจว่า block trade เนี่ยคุณอาจคุณอาจจะควบคุมไว้นะครับคือเงินกองทุนของบริษัทก็ไม่ได้ต่างกับการปล่อย margin อยู่แล้วมันก็ถูกเงินกองทุนของบริษัทก็แต่ถ้าเสียหายแล้วลูกค้าไม่จ่ายล่ะ ใครเจ๊งอะ
อืม
นะครับมันก็เข้ามาในระบบระบบโบรกเกอร์มันก็เสียหายนะครับ ผมว่านะครับอย่างของผมเนี่ยผมให้ไล่ดูเลยว่าถ้าใครนะครับ block trade นะครับ block trade มีสัญญา block trade นะครับของหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยผมให้ดูดูไอ้คือหลักประกันเลยนะ
เปิดบล็อก วางหลักประกัน
คือผมไม่ยอมเสียหายแต่ผมต้องบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ได้อยากได้กับไอ้ block trade เลยมากมาย นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
อืม
block trade เนี่ยวิธีเล่นน่ะ คือคนเอา block trade ไปสะสมหุ้นนะครับในขาขึ้นแล้วสะสมไว้เป็นจำนวนเยอะเลยนะครับแต่เขาลืมไปว่าเวลาเขาจะขายเนี่ย block trade มันต้องมีแรง bid ที่เข้ามารับแล้วถ้าเป็นเป็นหุ้นขนาดเล็กมันไม่มีแรง bid มารับเลยคุณจะทำยังไงใครจะมารับกับคุณ นะครับมันไม่มีใครรับให้ไง มันไม่เหมือนหุ้นขนาดใหญ่มันจะมีฝรั่งมีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเต็มไปหมดเขาก็จะเข้ามารับให้นะครับ
อืม
จริงๆแล้ว block trade เนี่ยมันเล่นได้เฉพาะหุ้นขนาดใหญ่อะสรุปอย่างนั้นนะครับ
อืม
คือไม่ควรให้มาอยู่ในหุ้นขนาดเล็กมันไม่เกี่ยวกับพื้นฐานไม่พื้นฐานด้วย นะครับ เรื่องนี้ผมว่าการลงของตลาดรอบนี้มันเป็นบทเรียนนะครับว่าที่หุ้นขนาดเล็กอะไรที่มันกระโดดกระโดดลงไปกันเนี่ยนะครับ
ฟลอร์
มันก็คือเสียหายแต่มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าจริงๆตลาดเนี่ยมันเป็นลูกโป่งอยู่นะฮะ
อืม
มันไม่ได้ภาพของเงินที่เข้ามาแบกหุ้นอยู่แต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้แบกโดยเป็นเงินที่เป็นเรียกว่าแคชเป็นเงินสด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แสดงว่ามันเอามาจิ้นมาแบก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอเอา สิบเปอร์เซ็นต์ มาแบกอีกนะครับ
ค่ะ อืม
ตลาดมันจึงไม่มีเสถียรภาพนะครับ
ค่ะ
มีใครคนใดคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุมันก็ทำให้พังไปทั้งตัวตัวเลยนะฮะอันนี้เรื่องที่เราเจอกันมาในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลามไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
จะทำให้ตลาดเสียทรงนะฮะอันนี้มากลับมาที่ SET Index เนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าใครเล่น ที เฟก อยู่ SET Index เนี่ยก็ต้องบอกว่าแถวๆเนี้ยพอมันลงมาแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยมันจะเป็นจุดต่ำเดิมเนี่ยมันไม่ควรปิดต่ำกว่าถ้าปิดต่ำกว่านะครับ มันก็จะเริ่มสไลด์ลงไปต่ำกว่านั้นละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับการลงของตลาดเนี่ยจะไม่ได้ลงแบบว่าหวือหวารุนแรงนะครับ
ค่ะ อืม
มากๆเพราะว่าตลาดทั้งโลกเนี่ยเขายังไม่ได้ลงกันหรอกนะแต่ของเราเนี่ยต้องบอกว่านะครับว่ามัน
อื ม
มันมันเป็นมันเป็นฟองสบู่อยู่ในหุ้นที่ที่ในตลาดใหม่เอ่ยในตลาดเซ็ตเอ่ยที่เป็นหุ้นขนาดเล็ก พี อี มันสูงมากนะครับบางตัว แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ พี อี มันสูงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันสูงในขณะที่มันไม่มีความสามารถในการแข่งขันนะครับมันก็เลยเป็น เป็นผลทำให้ตลาดมันไม่มีเสถียรภาพนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องต้องระมัดระวังแหละนะครับ
อืม
ว่าถ้าเราจะเข้าไปเล่นนะครับเราก็ต้องมี มีมี มีความสามารถในการ stop loss นะครับ
ค่ะ
มีความสามารถในการตัดสินใจจะ stop loss นะครับ
อืม ๆ
ผมก็ได้ยินคำถามที่เข้าเข้ามาในก็คือถามว่าแถวๆนี้ซื้อได้ไหมบ้านปูตรงนี้ซื้อได้ไหมนะฮะ
ค่ะ
สิบแปดบาทซื้อได้ไหมก็ยังมีการถามก็มีอีกนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าราคาไหนที่ซื้อได้นะครับเราก็เล็งๆไว้แถวสิบเจ็ดละกันนะครับแล้วก็เล็งแถวๆนั้นนะแล้วก็มี
ค่ะ
rebound แล้วอาจจะมีลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับแสดงว่าตลาดที่มันเป็นขาลงเนี่ยนะครับเวลาขายไม่ทันแล้วมันจะมีปัญหานะ
ค่ะ
นะครับ เราก็ตามดูตลาดไปในสัปดาห์สัปดาห์หน้านะครับ ว่า ตลาดเนี่ยมันเป็นขาลงแล้วนะครับและการ rebound มันก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรอกนะครับเราก็จะย่อลงไปอีกย่อลงไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ากลยุทธ์นี่คืออะไรเราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยคนที่ขายหุ้นออกมาคือสถาบันในประเทศซึ่งผมพูดบ่อยๆว่าเขาไม่มีเงินนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็จะเป็นต้องขายหุ้นออกมา สองสาม พันล้านเนี่ยคราวนี้พอเขามีเงินแล้วเนี่ยตลาด
อืม
rebound ได้ละเนาะไหมฮะ
ค่ะ
นะครับเมื่อวันศุกร์ผมก็บอกเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันตอนเย็นนะว่าเกิดอะไรขึ้นผมรอดูข้อมูลตรงนี้นะครับ
ค่ะ ๆ
ภาพที่มันดีคือว่าต่างชาติเนี่ยซื้อ
ซื้อเก้าร้อย
นะครับคือต่างชาติยังไม่ออกแต่ต่างชาติซื้อทำอะไรแล้ววันนี้นะ
กว่าล้านนะ อืม
volume ทีเฟกนะบานเลยนะครับ
โอ้
เอ่อ volume ทีเฟกเมื่อวันศุกร์นะแสนสี่หมื่นสัญญาเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ ๆ
อ่าเขาเนี่ยไอสิ่งที่ที่มันเป็นอยู่ในในขณะนี้นะครับ อ่า มันก็เกิดจากการขายของสถาบันในประเทศที่ ต้องเอาเงินหน้าตักมากองไว้ที่ตัวเองอีก
ค่ะ
นะฮะ ก็ก็เมื่อ มีเงิน สามพัน แล้วนะครับก็สามารถทำให้หุ้น rebound ขึ้นไปเร็วๆได้
อื
นะครับ
ม
แต่ทุกครั้งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่ทำ new high ของ high ก่อนแล้วมันก็จะทำ low นะครับ
ค่ะ
ทำ low คราวนี้ผมคิดว่าลงตัวนี้ยังไม่จบหรอกก็คงต้องขายนะครับ ให้หลุดพอหลุด
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็หลุดถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ลงไปปิดต่ำกว่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น pattern ของ sideway down แล้วก็จะค่อยๆลงไปนะครับ โดยมีของเป้าหมายของการลงในระยะหลายๆเดือนนะผมไม่ถึงหลายๆเดือนนะมกรากุมภามีเอ่ออะไรนะครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตุลาอะไรเงี้ยก็มีเป้าหมายหลายๆเดือน
อืม
ห้าหก เดือนเลยที่จะลงไปก็ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
อืม
ครับเป้าหมายระยะยาวนะครับแล้ววันที่มันลงมันก็จะ
อืม ค่ะ
rebound นะครับ เมื่อมัน rebound ครั้งไหนแล้วมันทะลุ หนึ่งพันหกร้อย กันแหละนะครับไอ้สิ่งที่ผมคาดการณ์ไว้นี่ก็จะผิดขึ้นมาทันทีเลย เรากำลังพูดลักษณะสัญญาณทางเทคนิคให้คุณฟังนะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เราทำยังไงนะครับในเรื่องของของ ที เฟก เมื่อมันบอกว่าลงนะฮะมันหลุดเก้าเก้าศูนย์เราก็ short เราก็จะไม่ long นะครับถ้ามันผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย เราก็กลับมา long ใหม่ก็คือแค่นั้นมีอะไรนะครับ ส่วนหุ้นนะครับก็ต้องดูเป็นรายตัวไปปตท.ปิดต่ำกว่าสามแปดสามแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเด้งแล้วไม่ผ่านนะครับสี่ร้อย ลงมาข้างใหม่นะครับก็จะลงไปสามหกสามก็จะเป็นแนวแบบนี้เราก็จะจับทางเทคนิคของเราไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็จะมีคนถามมาเหมือนกันนะครับเมื่อเมื่อวันศุกร์นะครับถามว่า เขาเนี่ย ลงทุนใน ใน ในเคโกไว้นะฮะ ก็คงเป็นกองทุนที่เขาซื้อกับกสิกรแหละกองทุนทองคำนะฮะ แล้วก็เอ้ซื้อน้ำมันไว้กองทุนน้ำมันนะฮะก็ซื้อกองทุนน้ำมันไว้นะครับ
เคออยอ่ะ
แล้วก็ขาดทุนอยู่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วมันก็ขาดทุนไปทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้น้ำมันขึ้นมาแล้วนะก็ยังขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อยู่นะครับเขาก็ถามว่าควรจะทำยังไงนะครับแล้วก็ถามต่อมาว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นกองทุนทองคำดีไหมอันนี้ผมว่าเขาเขามีความคิดที่ดีนะครับผมเชื่อว่าน้ำมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปแรงๆร้อยเหรียญแปดสิบเหรียญแต่ผมเชื่อว่าทองคำเนี่ยสามารถขึ้นไปทำนิวไฮได้ใน สองถึงสาม ปีเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเปลี่ยนจากกองทุนน้ำมันนะครับมาเป็นกองทุนทองคำเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นความคิดที่ถูกต้อง นะครับโดยวิธี swap เลยแต่ถ้า cut loss แล้วไม่เอาไปทำเลยผมว่าเนี่ยมันมันมันไม่ใช่นักสู้นะฮะคือนักสู้ต้องสู้ต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
เราอาจจะขาดทุนนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในในน้ำมันนะแล้วเรา swap จากน้ำมันไปทองคำเนี่ยผมว่าไม่ใช่หนีเสือปะจระเข้นะครับมีโอกาสได้มากกว่าแต่ถ้ายังอยู่ในกองทุนน้ำมันอยู่นะผมคิดว่าโอกาสเท่าทุนเนี่ยไม่มี นะครับไม่มีขนาดไหนตลอดชีวิตคุณนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าอยู่ในกองทุนทองคำเอาเงินเอาเงิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปซื้อกองทุนทองคำเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาแล้วมีกำไรด้วยนะมีโอกาสเกิดขึ้นในสามปีข้างหน้านะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็ตอบคำถามให้นะครับ
อ่าดีค่ะ ในส่วนเรื่องกองน้ำมันนะคะ
ก็มีที่ถามมาเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องวันศุกร์ที่ถามมาก็คือเรื่องนี้นะครับก็ตอบให้แล้วนะครับก็อยู่ที่ไปพิจารณาที่จะทำแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะ ก็นี่คือที่สรุปมานะเหตุการณ์เมื่อตอนสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็สัปดาห์ต่อไปที่เราจะดูก็คือเอ่อเรื่องกรอบ
คือเรามองลงอ่ะแต่แต่ไม่ใช่ว่าการลงมันจะต้องลงแบบว่าหลุดลงไปเลยเลยทีเดียวการลงแล้วลงตลอดต่อเนื่องโดยที่แบบว่าไม่ขึ้นเลยนะมันเป็นการลงก่อนที่จะจบการลงนะฮะแต่นี่เพิ่งมันเริ่มเพิ่งเริ่มลงเนี่ยมันจะ อ่าผมยกตัวอย่างแล้วลงลิฟต์มาสามชั้นลงมาสามวันแล้วใช่ไหมอ่ะเด้งกลับไปสองชั้นตอนแรกนะครับ ลงมาจากชั้นสี่สิบจะไปชั้นศูนย์เนี่ยนึกออกไหมฮะ ลงมาสามชั้นเด้งขึ้นไปสองชั้นตอนลงแรกๆเด้งมากกว่านะลงต่ออีกลงลงมาอีกห้าชั้นเด้งสองชั้น
พัก อืม ค่ะ อืม อืม
ลงไปสิบชั้นเด้งมาชั้นหนึ่งอ่ะแบบเนี้ยมันจะเริ่มเป็นอาการแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแถวๆที่เนี่ยมันใกล้
ค่ะค่ะ
oversold แล้วมันใกล้เด้งนะฮะ ใกล้เด้งเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของพูดถึงเซ็ตเนี่ยมันพูดถึง TFEX นะแต่หุ้นรายตัวเนี่ยคุณต้องไปดูเป็นรายตัวว่าตัวไหนมันจะ
ค่ะ
rebound นะ
อ๋อ
นะครับ
อ่ะ
เราก็ต้องไปเลือกหุ้นที่มันลงแล้วมี
มีตัว
volume volume เยอะนะ
อ่ะอย่างเช่นตัวที่จะ rebound คือ
แต่ไม่หลุดแนวไม่หลุดแนวรับ แบบนี้มันจะ rebound ได้
อย่างเช่นพี่เห็นไหมในกระดาน most active ที่เกิดขึ้นนะคะ
เอ่อที่จะ rebound ที่มันลงมาเนี่ยผมว่านะครับตัวของเอ่อ ตัวที่จะ rebound นะส่วนใหญ่มันจะเป็นปตทนะครับแต่ปตทช็อตเนี้ย
ค่ะ
rebound ผมจะไม่เล่น
อ้าวทำไมอะคะ
นะครับแต่ถ้าปตทลงไปสามหกสามเนี่ยผมจะเล่นในช็อตท้ายของการ rebound ของปตทนะครับเวลาเล่นหุ้น rebound เนี่ยต้องเล่นหุ้นที่มัน rebound แน่ๆนะคือหุ้นที่คนเล่นนะครับ
อ๋อ
ปกติขาลงถ้าผมจะเล่นหุ้นก็ตัวเดียวเลยปตทนะฮะ
รอ รอ รอเต็มที่ตรงไหนคะ
คือคือเล่น rebound คือ rebound แน่ๆถ้า
ถ้า
rebound ปตทขึ้นเนี่ยเซ็ตจะบวกแต่ปตทลงเซ็ตก็จะลง
ตรงไหนนะที่พี่บอกว่าลงแล้วมันต้องเด้งแน่
นะครับ แน่ๆเนี่ยแต่ผมดูเป็นจุดๆให้เลยนะครับว่าปตทน่าจะแถวไหนที่มันเด้งแน่นะครับ
ๆค่ะค่ะ อืม
บริเวณของปตทที่จะเด้งนะครับสามแปดหกเนี่ยเด้งไปแล้วนะฮะเพราะนั้นแนวต่อไปของปตทที่จะเด้งนะครับดูนะครับก็ที่จะเด้งก็เป็นสาม สามเจ็ดสามเนี่ยน่ามีเด้งทีหนึ่งนะฮะนะครับสามเจ็ดสามมีเด้งนะครับจากนี้ถ้าลงไปสามเจ็ดสามก็ก็แปดบาทนะครับนะฮะ
อืม
แล้วก็สามเจ็ดสามเด้งนะครับสามเจ็ดสามเนี่ยมีโอกาสเด้งนะครับถ้าหลุดสามเจ็ดสามลงไปนะครับก็ลงไปอีกโอ้โหคราวนี้คราวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสามสี่สองก็นี่หลุดไปเลยแล้วอันนี้ไม่ถึงขาลงเลยนะฮะก็ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะแถวสามสาม สามเจ็ดสาม สามหกสามเลยนะก็น่าจะเอาอยู่นะครับอันนี้เป็นเป็นตัวปตทนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วตัวอื่นล่ะคะ นอกจากปตทมีตัวไหนอีกไหมคะ
เวลาภาพของการลงแบบนี้เวลามันมันขึ้นนะมัน rebound มันก็ rebound ได้ตัวนะแต่มันจะ rebound ตัวละเล็กละน้อยนะฮะเหมือนกับว่าเขา
อ๋อ
rebound เพื่อไปเล่น TFEX กันนะฮะเขาเขาไม่ได้ rebound เพื่อจะเล่นหุ้นเขา rebound เพื่อไปเล่นสินค้าประเภท future กัน
ประคองค่ะ
มากกว่านะฮะที่จะไป
อืม
เพราะว่ารายย่อยเนี่ยหรือว่ารายใหญ่ที่ทำหุ้นรายตัวเนี่ยเขาจะแทบจะไม่ทำเลย
ค่ะ
นะครับหุ้นหุ้นที่ลงลักษณะแบบนี้นะมันจะ rebound เฉพาะหุ้นฝรั่งกับหุ้นกองทุน
อื
นะครับเพื่อเพื่อที่จะไปผลกระทบจะไปอยู่ใน
ม
TFEX นะครับไปอยู่ใน single stock ของหุ้นขนาดใหญ่นะครับมากกว่านะครับที่จะเป็นหุ้นขนาดเล็ก rebound นะฮะ
ตัวที่มีผลต่อตลาดจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นตัวเพราะว่าเพราะเพราะหุ้นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยนะฮะเราดูนะครับมีแรงขายออกมาแต่ละตัวแล้วมันก็แบบว่าไม่มีใครเข้าไปรับไม่เด้งเลยนะครับ
อืม
ถามว่าถ้าแก่น้อยจะ rebound ถึงไหนมีคนถามเหมือนกันผมว่าผมไม่ทราบนะเพราะภาพแบบนี้ภาพแบบนี้เราก็เห็นภาพอยู่ว่าเงินที่เข้ามาในตลาดเนี่ยมันเป็นเงินของใครเราดูดีๆนะครับที่ยังซื้ออยู่ก็เป็นเงินของฝรั่งนะฮะเป็นเงินของใครเป็นเงินของสถาบันที่เข้ามาซื้อแล้วทำให้หุ้นขึ้นนะแต่รายย่อยไม่เคยซื้อหุ้นขึ้นเลยนะ